มาพี่น้องสบายดีกันบานเดิกเด้อลูกผัวนอนแล้วอีเมียก็ลอยมากินตำข้าวปุ้นตอนแรกกับว่าถิปกินดอกมาฮอดบานแล้วอาบน้ำอาภาตัดเล็บมือให้ลูกลามไปฮอดผัวพี่น้องตัดฮอดเล็บตีนเล็บมือผัวคนนะี้เมียแห้งชาติมามากิน,นํำกันพี่น้องตอนแรกกับวัตถิโบเชียงคืนครึ่งแล้ว บอเห็รงานมัดมือบรอนีทนะกินข้าวรอบเดียว็ำงานเก้าสมงพี่น้องวันหยุดที่ไม่ได้หยุดนะผู้ดใดห,หยุดหยุดงานหยุดการตัวเองบริด้หยุดเมื่อวันจันร์นี้ก็วันหยุดทั่วประเทศตัวเองก็บ่ได้ทหยุดเป็นมือหยุดประชาชนแต่ว่าค่ะวันน้าผกแบบว่าบริด้หยุดนะ แต่วก็ก็เป็นยังจ่ายทบเพิ่งมื่อนีอนเดือกได้มือนี่น,น,มน,นะมืออื่นเข้างาน1ิบเอมงเส้นกระลวกเอาไวน้น่อยนึงแข็งน่อยนึงพี่นอ้องเส้นก็ได้ แค่นั้นแค่น่อยนึงด้วยเช่นก็ได้ยโดนเติบเราก็ได้กินนะพี่นอ้องโดนเติบเลือกเกินคุ้มตัวนิ่ง Ừm. Giếp Chị giúp cái này. ตอนแรกก็ว่าจิบทุายหรอกมันูุมีวีดีโอลงใี่นววนเนาะพัวถามเดิกก็ได้เจ้าหน้าที่ไปกินอยู่ว่าซจ้ะเดยกก็มากินตามเบิกนี่แหละเพราะว่าถ้วยว่องกับบริลล่ากินแล้วก็ใส่ตู้แช่ตู้อันล้าง เสร็จแล้ว ตอนแรกก็จะตามมาหุงชิ้หุงข้าวเช้าแต่ว่ามันก็เกินไปเพราะมันเดือดพ่ กระดาษทิชชูเลยไมได้ตามไดเลยแต่ว่าเช็ดมันแข็งลวกฟ้าพี่เนอะ <c oughs> ทั้งยากกินทั้งยากนอน เมื่อวานนี้ลาดเย็นรูเซียนสลาดเลิกเลิกเรียกมาเลิกงานมากินแต่นสลาดแหละเมืดเมือแล้วก็กินบักม้พี่นอ้องแซ่บแซ่บ

ขนาดตอกหอนททองกับบ้านเลยมาเกิดให้กระชายล้ายหลาย อยากนอนก็อยากนอนอยากกินก็อยากกินเหน่ากันเหน่าพี่น้องโอ้ยแต่มันไล่อัน ข้าหน้าผักคำชท้ายแล้วพี่น้องบรวยเพ็ดจากนอนแล้วน้ำกว่า เป็นนอนก่อนพี่น้องเผ็ดเจอกันหม่ในคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย